สวัสดีครับผมทอสครับ
สวัสดีครับผมแชมป์ครับ พวกเรามาจากรายการ
The Lost City นะครับผมวันนี้เราจะพาไปดูจี๊ปที่เราใช้ออกทริปกันนะครับ
City ครับผม ว่าทำไมถึงต้องเป็นจี๊ปแล้วก็ของแต่งที่เราใช้ทั้งหมดเนี่ยว่ามันมีอะไรบ้างที่เวลาเราไป touring ไกลๆหรือว่าเข้า track โหดๆรถคันนี้มีอะไรบ้าง
เดี๋ยวไปดูกันเลย
ไปชมกัน
อ่ะมาอยู่ตรงนี้กันแล้วนะครับ Jeep Wrangler ปี สองพันเจ็ด นะครับ เป็นปีแรกที่ Jeep ผลิต Wrangler เจ เค ออกมานะครับ เป็น โฟร์ door นะครับ แล้วก็วันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสิ่งที่เราแต่งเข้าไปมีอะไรบ้างนะครับ อ่ะเริ่มจากอะไรพี่แชมป์
ก็เริ่มจากช่วงล่างก่อนเลย ช่วงล่าง
อ่าช่วงล่างนะครับ
ช่วงล่างของเราใช้อะไร
ยกมา สามจุดห้า นิ้ว เอ อี วี นะครับ คือช่วงล่าง Jeep เนี่ยเป็น coil spring หน้าหลังเลย ถ้าภาษาชาวบ้านของไทยก็เป็นคานแข็งนะครับ มาพร้อมกับโช้คของ Wilson Design ทั้ง สี่ ต้นเลยนะครับ แล้วก็ sway bar disconnect ตัวนี้เป็นไฮไลท์ของช่วงล่างของ Jeep เลยนะครับ สามารถถอดออกได้แล้วก็ใส่เข้าไปได้เวลาถอดออกนี่คือเวลาที่เราไปออฟโรดกันนะครับ นี่ยกมา สามจุดห้า นิ้ว มาดูต่อไปคือกันชนหน้าครับ นี่คือเปลี่ยนเป็นแบบสั้นของ Smitty Build สั่งตรงจากอเมริกาเลยนะครับเสาวิทยุของ Uniden นะครับ ตัววิทยุเป็นของ จี เอ็ม อี แล้วก็ตัวปรับองศานี้เป็นของ จี เอ็ม อี นะครับ ส่วนล้อ สามจุดห้า นิ้ว หน้ากว้าง สิบสองจุดห้า ขอบยาง สิบเจ็ด นะครับ ตัวล้อตัวนี้ สิบเจ็ด นิ้ว เป็นของ เอ อี วี เหมือนกัน แทบจะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เราสั่งมาจากอเมริกาทั้งหมดเลย
ทุกอย่างนี่เป็นของอเมริกาเลยครับช่วงล่างพวกนี้
อ่า คือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราเปลี่ยนมาทั้งหมดเลย แล้วก็มันมาเป็นเซตของมันเลยของ เออี
อืม
วี อะครับ แล้วใส่เป็นเซตแล้วก็จะมันจะมีกันสะบัดมาด้วย อ่า ตรงนี้เป็นกันสะบัดนะครับ คือใส่ล้อใหญ่อย่างเงี้ยต้องมีกันสะบัดไม่งั้นขับ ขับไม่ได้รถมันส่าย แล้วก็สิ่งที่เราเพิ่มไปในรถคันนี้ช่วงล่างนะครับ ก็คือ อ่า เพลากลางนะครับ เพลาเพลากลางเป็นของคัสตอมจากอเมริกานะครับ แล้วก็ตัวนี้ที่ห้อยยางเป็นของเดิมจากรถมานะครับ นี่ที่ห้อยยางหลัง จะใส่ได้แค่สามสิบสามนิ้วใส่ได้แค่ล้อเล็กนะครับ ไม่สามารถใส่ล้อใหญ่ได้ เดี๋ยวไปดูช่วงล่างข้างหลังกันก่อน อันนี้นะครับโช้ค Wilson Design ท่อนี้เป็นของ Gibson นี่ ตรงนี้ขึ้นสนิมไปแล้ว ของ Gibson จะมีถุงขยะของดิฟต้านะครับ แล้วก็มี mud pack อันนี้ส่วนมากจะใส่เป็นพ็อปใช่ไหมแชมป์
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ฮะ
ใช่ไหม
ก็ไม่ได้ใช้เท่าไหร่ครับ ก็ใช้บ้างเพราะว่าคอยช่วยเหลือคนเวลาเราไปแบบว่า
นี่
ไปขับในทรายในอะไรอย่างเงี้ยเราจะไปเจอรถติดพวกรถบ้านๆเดิมๆอะครับก็
อ๋อ ขิงหน่อยขิงหน่อย ขิงหน่อย
รถคันนี้ไม่ติดอยู่แล้ว
ขิงหน่อยขิงหน่อย
จี๊ป มันติดยากครับ
อ่ะข้างบนก็ roof rack ของ Reno นะครับ ข้างในจะมีตัว support เป็นเป็นตัวเหล็ก support ข้างในด้วย
สี่เหลี่ยม
เป็นโครงเหล็กนะ เพราะว่าตรงเนี้ยอ่าจี๊ปออกแบบมาให้เป็นพลาสติก แล้วมันรับน้ำหนักได้น้อย เรโน่ก็เลยออกแบบมา เพื่อให้รองรับน้ำหนักได้เยอะขึ้น ใส่ rooftop ใส่อะไรได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ไปดูข้างหลังกันเลย อ่ามาดูตรงนี้
ข้างหลังก็
อ่า ตรงนี้เป็นตู้เย็นนะครับ
ของแต่ง ฟิตสไลด์
นี่เลื่อนออกมาได้ นี่ ตรงนี้เป็น tray เล็กๆสำหรับบาร์เล็กๆนะครับ ก็จะประมาณนี้ไม่มีอะไรมากข้างหลัง แล้วก็จะมี อ่า แผงไฟต่อไฟใช้ไฟได้มีอินเวอร์เตอร์แต่ว่าแค่ร้อยห้าสิบวัตต์นะครับ เราพาไปดูภายในกัน
มาชมภายในกันนะครับ
อ่า ดูภายในกัน มีอะไรบ้างที่เราแต่งเพิ่มก็จะมีตัวนี้เป็นวิทยุนะครับ
ก็
จีเอ็มอี
ของ จีเอ็ม อี
เจ็ด เจ็ดสิบ Channel แปดสิบ
นี่
Channel อ่า แปดสิบ Channel
ตัวนี้นะครับ
นี่
จี เอ็มอี
อันนี้เป็นเกียร์นะครับ four low four low four high อยู่ตรงนี้ ส่วนตรงนี้เป็น คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ นี่หนึ่งสองแล้วก็ D R ปกติเลยตรงเนี้ย แล้วก็จะมีเพิ่มมาเป็นเกียร์ four wheel ตรงนี้ จี๊ปจะพิเศษหน่อยเวลา เวลารถรถวิ่งสามารถเข้า four wheel ได้ แอบบอกหน่อย เวลารถวิ่งไปปกติเนี่ย คือบางยี่ห้อเนี่ย มันจะเวลาจะเปลี่ยนเป็น four wheel เนี่ยรถต้องจอดก่อน แต่ว่าจี๊ปเราเนี่ยใส่เกียร์ D แล้วก็ผ่านไปเป็นเกียร์ว่างแล้วก็ใส่ four wheel ได้เลย อันนี้เป็นพิเศษของจี๊ปเลยนะครับ ที่ทำออกมา อ่า เจ เค ปีแรกนะ แล้วก็มาดูตรงนี้เราใส่เป็นบาร์หน้าเอาไว้ห้อยโทรศัพท์นะครับ ห้อยโทรศัพท์ห้อย จี พี เอส อะไรเงี้ย เนี่ยตัวบาร์ยาว ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น อ่า ตัวนี้ก็จะเป็น อ่า <coughs> ที่ห้อยโทรศัพท์ของแรมเมาส์ นี่ ดูจอด้านหน้ากัน ก็จะประมาณนี้
ก็ในรถมีอะไรกันของแต่งภายในก็จะมี
อ่าของแต่งภายในก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็
ก็จะมี
มี handle ที่เราเพิ่มมาแล้วก็
ตัวนี้
จี พี เอส นะครับเราใช้
จีพี เอส
Garmin ของ Overlander นะครับ ตัวนี้ใช้เมื่อที่ไม่มีสัญญาณแล้วก็บันทึกการเดินทาง เราออกบันทึกการเดินทางสามารถ
ใช่ครับก็
record ได้ อ่า ก็จะประมาณ
ไง
อ่าต่อไปไปดูเครื่องกัน
ใช่ครับก็เดี๋ยว ไปดู
อ่า ไปดูเครื่องกันว่า
ไปดูเครื่องกันนะ ว่าในเครื่องเนี่ย
จี๊ปตัวเนี้ยมาพร้อมกับเครื่องเครื่องอะไรใช่ไป let's go
เครื่องอะไร ใช่ครับน่าจะชมกันหรือยัง
มาดูเครื่องกันนะครับ เจ เค สองพันเจ็ด มาพร้อมกับเครื่อง สามจุดแปด ลิตร วี หก นะครับ สเปคออกจากโรงงานเนี่ย
นี่เป็นเครื่องเดิมจากโรงงานเลยใช่ไหมครับ
ใช่สเปคออกจากโรงงานเนี่ย
อ๋อ
เขาบอกว่า สองร้อย แรงม้า แต่ไม่รู้ตอนนี้เท่าไหร่ เครื่องเดิมๆหมดเลยครับ ไม่ได้มีอะไรเพิ่ม แล้วก็ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ วี หก ส่วนส่วนที่เพิ่มเข้าไป อ่าออปชั่นเสริมก็จะมีตัวนี้เป็น
นี่ oil cooler
oil oil transmission oil cooler นะครับ เพื่อให้เกียร์มันเย็นเวลาเราขับรถทางไกล ช่วยให้เกียร์มีอายุการใช้งานที่ยาวขึ้น ตัวนี้นี่ห้องเครื่องนี้กว้างมากนะครับ คือซ่อมแซมได้ง่ายมาก เดี๋ยวจะพาไปฟังเสียงกัน
ไป
โอเค
ไปเดี๋ยวเราพาไปทดลองขับกัน
เดี๋ยวเราออกไปวิ่งบน
ลองไปลองกันบน
on-road ดูนะครับ
ถนนดูนะครับเฮ้ยแต่ผมว่าจริงๆจี๊ปนี่ก็ดีนะครับ เพราะว่าเราใช้ใน track ก็ได้ ใช้บนแบบว่าใช้เป็นรถบ้านก็ได้นะ
ใช่ใช้ ใช้
โอเคนะครับผมว่า
on-road ก็ได้ คือจริงๆเราทำมาเนี่ย ด้วยกฎหมายของออสเตรเลีย เราไม่สามารถ
ใช่ครับค่อนข้างแรงนะครับกฎหมายของที่นี่
ใช่เราไม่สามารถ ทำให้มากกว่านี้ได้นะครับ
ใช่ก็
ก็
ก็จะได้ประมาณนี้ใช่ครับ
ก็จะประมาณนี้เพราะว่าเราใช้ออกทริปไกลๆด้วยอย่าง
เป็น touring อย่างที่เราไปทริปล่าสุดนี่ก็จะเป็นอะไรนะ
อ่าอย่าง touring ไกลๆทริปล่าสุดเราไปวิกตอเรีย
High Country เป็น
High Country อะไรประมาณเนี้ย
High Country ครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามีโปรเจกต์จะไปกัน ผมยังไม่บอกดีกว่าเดี๋ยวเราไปรอดู
ยังไม่บอกดีกว่ารอติดตามกันนะครับ
ใช่ครับ เดี๋ยวเราไปรอชมกันว่าเราจะไปกันที่ไหน
นี่นะครับ feel ขับออฟโรดก็จะประมาณนี้ ก็จะสูงหน่อย นี่แต่ด้วยที่หน้าเอ่อกระจกข้างหน้านี้เล็กนะจี๊ปก็เลยมีทัศนวิสัยในการมองเห็นนี่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
ไม่ค่อย ไม่ค่อยเต็มเหมือนรถเหมือนรถแบบว่าเหมือนพวกรถเก๋งรถอะไรอย่างเงี้ย
อ่าไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่
มันจะไม่ค่อยเต็ม
ใช่แต่มันจะให้ feel ออฟโรดมาก ๆ เลย เพราะว่า คือตรงเนี้ยมันเป็นแบบตัดลงมา มันมันคอนโซลหน้ามันมันไม่ได้ยาวใช่มันดูทรงเหลี่ยมๆอะไรประมาณเนี้ย
เป็นเหลี่ยมอะครับ มันเป็นเหลี่ยมๆใช่
ใช่ ขับแล้วก็นิ่มเพราะว่าเราใส่
เออ
ตัวที่มากับช่วงล่างของ เอ อี วี เลยเนี่ย ที่สำคัญเลยมาพร้อมกับ โปรคอ ที่เราใส่เข้าไป โปรคอนี้ เป็นเหมือนคอมพิวเตอร์รถอะครับ ใช้ในการควบคุมรถแล้วก็ควบคุม เอ บี เอส เอ บี เอส ในการ เพื่อความปลอดภัยของรถนะครับเพื่อไม่ให้รถ
ของรถใช่ครับ
รถคว่ำง่ายอะไรประมาณเนี้ย
ใช่ ตัว เอ บี เอส นี่ก็
ใช่เลยมันจะทำให้ ล้อที่เราใส่ไปเนี่ยคือ สามสิบห้า เป็นล้อที่ ไม่ใช่จากจากโรงงานอ่าแล้วมันจะทำให้ความเร็วจริงของรถกับความเร็วที่อยู่หน้าปัดเนี่ยไม่ตรงกันนะครับอ่าตัว
ไม่ใช่จากเดิมมันเป็นล้อแต่งล้อใหญ่
เอ อี วี นี่คือเป็นระบบคอมพิวเตอร์ที่มา ที่มาปรับ ปรับอ่าระหว่างช่วงล่างใหม่แล้วก็ล้อที่ใหญ่ขึ้นนะ อันนี้เป็นเทคโนโลยีของ เอ อี วี ใช่
แค่นี้มันมีสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งนี่ครับ
ใช่ครับ <laughs> เครื่องกรองอากาศครับ
เครื่องกรองอากาศใช่ครับ นี่ไปผมไปออฟโรดกันมานี่มันต้องมีนะครับบางทีเราเข้า track ที่แบบว่า มันไม่ได้เป็น track โคลนหรือแบบว่าจะเป็นน้ำคืออย่างทริปที่ไป high country เนี่ย มันจะเป็นฝุ่นทั้งทางเลย เครื่องกรองอากาศนี่ช่วยชีวิตได้เยอะมาก ใช่
อ่าแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับคือ
ก็ อะไรที่สำคัญอีกนะ
คือจี๊ปเนี่ยสามารถถอดประตูออกได้ใช่ไหม
เออใช่ครับนี่
ถอดประตูได้สี่อันแล้วก็มีข้างบนเนี่ยมี
นี่เป็นเป็นตัว
ตัว ตัวนี้เป็น
rooftop
hardtop นะครับ
เอ้ย hardtop
ใช่สามารถเปิดออกมาได้นี่ดู นี่เปิดออกมาได้แล้วก็เปิดแบบเปิดประทุนวิ่งได้นะแล้วก็เก็บตัวนี้ไว้ได้
มันเป็นเปิดเป็นซันรูฟนะ
ใช่
ใช่ไหม
ดังนั้นจี๊ปก็เลยไม่มีไม่มี
เปิดเป็นซันรูฟ
electric ใดๆคือไม่มีควบคุมไฟฟ้าอะไรเลย
ไม่มี electric ก็จะมีแค่ อะไรนะ มีแค่มันจะเป็น
มีแค่ตัวเปิด
ตัวเปิดเฉยๆนะเป็น
ตัวเปิดปิดเนี่ยก็จะตรง electric
ตัวนี้ก็จะเป็น
คือ
คอนโซลทั้งหมด
คอนโซลเนี่ยจะควบคุม electric ทั้งหมดของ รถคันนี้นะ
นะครับตัวนี้ก็เป็นตัวเปิดกระจก หน้าหลังเลยนะครับ
อ่านี่เป็นเปิดกระจกด้านหลังตัวนี้เป็น
สี่ตัว
ล็อกกระจกนะครับนี่เป็นช่องแอร์ธรรมดาคือ
เป็นตัวล็อกกระจก
J jeep เจ เค ปีต้นๆเนี่ย electric จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ดี ที่เราใช้ในการเข้าป่านะครับเพราะว่าเราไม่ได้ไม่ค่อยได้ใช้ electric อะไรอยู่แล้วในป่า เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันเสียขึ้นมาเงี้ยมันซ่อมยาก เนี่ยก็จะประมาณเนี้ยเป็นเป็นสิ่งที่เราเลือกใช้ปี เลือกใช้ปีต้นๆนะครับ แต่ว่าของแต่งอ่ะคือหาได้ง่ายมาก ของแต่งจี๊ปนี่คือหลากหลายมาก แล้วก็สามารถใส่เองได้ ง่ายมากๆเลยครับ โอเค เดี๋ยวขอ
เดี๋ยวเราปิดเทปเพียงเท่านี้นะ
ปิดเทปเพียงเท่านี้นะครับผม
ใช่ครับ แล้วทริปหน้าหรือว่าเทปหน้า
เรา อ่าเราดูว่าเราจะพาไปที่ไหนกันอันนี้เป็นเทปพิเศษนะครับ
เราจะไปที่ไหนกัน แล้วก็
ไม่ได้พาไปไหน
ใช่ จะเป็นเทปที่แบบเรามารีวิวรถกัน
อ่า
มารีวิวให้ดู
อ่า
เพราะว่าหลายคนเขาเรียกร้องมาว่าทำไมต้องเป็นจี๊ปบ้าง
อ่าทำไมต้องเป็นจี๊ป
ทำไมต้องของแต่งจี๊ปเนี่ย มันเยอะไหม มันหายากไหมแล้วก็
อ่าเวลาซ่อมอะไรอย่างงี้มันหายากไหม คือจริง ๆ นี่เราก็ทำกันเองก็เยอะอยู่นะ
ก็ ใช่ครับ พวก พวกผมก็ทำกันเองเยอะใช่ครับ
ใช่ เรียนเรียนรู้ เรียนรู้แล้วก็เริ่มศึกษาแล้วก็ทำด้วยตัวเองนะ
ศึกษาเอา ใช่ครับ
โอเค เดี๋ยวเราจบทริปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับ
ครับผม แล้ว
กด subscribe ด้วย ติ๊ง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 
The Lost City นะครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มีอีกอย่างหนึ่งนะครับ สิ่งอำนวยความสะดวกที่เรา ใช้ในการออก camping กันนะครับ คือ roftoptent นะครับ แล้วก็
เจ้าตัวนี้
awning awning จะติดฝั่ง ฝั่งฝั่งนี้นะครับ ฝั่งซ้ายมือของรถนะครับ
เป็นของดิฟต้าครับ
ต้องขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีด้วยครับ ของดิฟต้านะครับผม สปอนเซอร์หลักของเรานะครับ ขอบคุณครับ